วันนี้ KARSAMKHA จะพาทุกคนไปรู้จักกับเหล่าบรรดามาสคอตของแต่ละสโมสรในศึกฟุตบอลเจลีก จะมีมาสคอตทีมไหนที่น่ารักและน่าสนใจกันบ้าง เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เรามากันที่สโมสรแรกสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรต้นสังกัดของเจชนาธิปสงกระสินมีมาสคอตที่ชื่อว่าโดเล่คุงเป็นนกฮูกบาคริสตัลหรือนกทึดทือ เป็นนกฮูกที่ใหญ่ที่สุดในเกาะญี่ปุ่น มีถิ่นอาศัยอยู่ในจังหวัดฮอกไกโด และมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก โดยชาวเมืองฮอกไกโดถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งหมู่บ้านเลยทีเดียว โดเล่คุงถือเป็นตัวแทนของความฉลาดกล้าหาญความโชคดี และนี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมโดเล่คุงถึงได้รับเลือกให้เป็นมาสคอตประจำสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนั่นเองครับ มาต่อกันที่สโมสร FC โตเกียวซึ่งในตอนแรกแม้จะหลีกเลี่ยงเรื่องแนวคิดมาสคอตมาตลอด แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเข้าสู่วงการมาสคอตในปี 2009 เพื่อเอาใจแฟนบอลของสโมสรนั่นเองครับ มาสคอตของ FC โตเกียวคือเจ้าโตเกียวโดรอมป้า คือตัวทานุกิหรือจิ้งจอกและคุณญี่ปุ่น สัตว์ในนิยายปรัมปราของญี่ปุ่นที่เชื่อกันว่าสามารถกลายร่างเป็นคนได้ โดยทางสโมสร FC โตเกียวได้ออกแบบมาสคอตตัวนี้ให้ดึงดูดทุกเพศทุกวัยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เจ้าโดรอมป้ามีรูปลักษณ์ที่ดูไร้เดียงสาและซุกซนในเวลาเดียวกัน ในบางครั้งก็ดูทะเล้นจนกลายเป็นที่หลงรักของเหล่าแฟนบอลเลยล่ะครับ ลำดับถัดไปเรามาอยู่กับสโมสรโทกุชิมะวอติส โดยเลือกใช้มาสคอตเป็นคู่หูทานุกิ2ตัวนั่นก็คือวอต้าคุงและติสจัง ที่มีหน้าตาน่ารักถูกใจแฟนบอลทุกเพศทุกวัยแน่นอนครับ โดยทางสโมสรเลือกใช้ทานุกิเนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดกับวัฒนธรรมของโทกุชิมะนั่นเอง เช่น ตำนานและนิทานพื้นบ้านของท้องถิ่น โทกุชิมะวอติสสร้างมาสคอตเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสโมสรและแฟนบอล ด้วยการสร้างคู่หูสุดซี้อย่างวอต้าคุงและติสจัง เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น โอบกอดความฝันร่วมกันและร่วมมือมุ่งสู่ชัยชนะไปด้วยกันครับ เรามาต่อกันที่ King Bell มาสคอตของสโมสรโชนันเบลมาเร่ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเทพโพไซดอน เทพเจ้ากรีกโบราณหรือที่เรียกกันว่าเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนั่นเองครับ และเพื่อให้สอดคล้องกับชื่อของเบลมาเร่ที่มาจากคำภาษาอิตาลีแปลว่าทะเลที่สวยงาม และหมายถึงที่ตั้งของทีมที่อยู่แนวชายฝั่งทะเลในพื้นที่โชนัน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของโยโกฮาม่า คิงเบลมีหน้าตาที่ดูเหมือนจะเป็นลูกผสมระหว่างตัวละครดิสนีย์และเทพโพไซดอนทำให้เป็นที่รักของแฟนบอลทุกเพศทุกวัยเลยล่ะครับ และลำดับสุดท้ายของวันนี้เรามาอยู่กับเพาคุงมาสคอตตัวหลักของสโมสรชิมิสุเอสเพากันครับ กระต่ายหนุ่มที่มีหูเป็นปีกกำเนิดขึ้นเพื่อแสดงถึงความทันสมัยสง่างามมีเสน่ห์และกระฉับกระเฉง พร้อมทักษะที่จำเป็นสำหรับฟุตบอลเช่น ความว่องไว พละกำลังและสติปัญญา ขนปีกที่หูเป็นสัญลักษณ์ของผู้เล่นเอสเพาที่บินได้อย่างรวดเร็วในสนามครับ โดยเดิมทีนั้นเพาคุงได้รับการตั้งชื่อให้ออกเสียงเหมือนกับ Pulse แต่มีการสะกดคำที่เปลี่ยนออกไป โดยเปลี่ยนมาใช้คำว่า PAL เพื่อเชื่อมระหว่าง S Pulse และสปอนเซอร์ของพวกเขา JAL นั่นเองครับ ส่วนมาสคอตตัวรองชื่อว่าพีเขากระต่ายสาวที่สุดแสนจะน่ารัก เธอมักจะมีดาวเป็นส่วนประกอบอยู่บนเสื้อผ้าและเครื่องประดับของเธอเสมอ เพราะเธอคือเทพธิดาแห่งชัยชนะ ที่จะช่วยให้เอสเพาคว้าแชมป์มาให้จงได้ครับ ถ้าชอบกดถูกใจหลงไหลกดติดตาม อยากเป็นติ่งกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Empire Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire